พี่โมแบบติดใจเสียงแป้งจนต้องให้ซ้ำเลยอ่ะ
เมื่อกี้เจอ เจอเจอหลายคนมากเลยอะ เจอแทมมี่เจออันนี้
ใช่
โหวตพี่โมโหวตพี่โม
ปกติอะ ถ้าแป้งไม่เจอแทมมี่แป้งจะไม่โดนเสียงหรือเปล่าวะ
โหวตพี่โม พี่โมช้าไปต่อหน้าต่อตาเลยไม่รู้หรอมีคนอยู่ในกล่องอ่ะ
ไม่รู้เหรอ จัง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 
วิ่ง ใจกล่องไฟเหรอ
<laughs>
ไม่ของ ชอบอะไรอะ
อืมข้างแบบก็คือแบบเดินผ่านไปแล้วก็ปาดแล้วก็ไปให้อีอากิเลยอ่ะ ไม่ใช่อะไรเนี่ยเสียงเฟกไม่อยู่ เท่านั้นแหละ
โนนัว แป้งไปใกล้ใครมาวะเนี่ย แป้งใกล้พี่มูพี่มูให้แป้งเหรอไอโย
ถ้าใครมาโหวตโอ้ยยัง
เอ้า ทำไมปอนโดนอ่ะ
เฮ้ยก็ถึงได้บอกไงว่าแทมมี่นี่แหละแทมมี่
บอกว่าพี่มูกูเห็นก็
แอมมี่อะไร เอ๊ะนี่